ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ regulate นะครับหรือว่า regulator เรียกกันทั่วไปก็ regulate นะครับแต่ในคลิปนี้จะเป็นตัว regulate แบบปรับนอกท่านผู้ชมมือใหม่เนี่ยอาจจะยังลังเลหรือว่าสงสัยนะครับว่าถ้าเราจะใช้ PCP เนี่ยเราจะติดตั้งชุด regulate แบบไหนดีแล้วมันต่างกันยังไงสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาผมก็หยิบยกมาเป็นบางส่วนก่อนครับก็จะทยอยทำข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับ PCP เนี่ยครับลงในคลิปไปให้ท่านผู้ชมได้พอมีความรู้บ้างนะครับก็ regulator ที่ผมถืออยู่อย่างที่บอกไปก็ตัวนี้เป็นตัว regulate แบบปรับนอกก็จะมีแบบชนิดอีกชนิดหนึ่งก็คือชนิดแบบปรับในนะครับง่ายๆก็คือจะมีแบบปรับนอกกับปรับในต่างกันตรงไหน PCP เวลาเราเล่นพวกนี้นะครับมันก็จะมีการปรับค่าลม บางท่านก็ยังไม่ปรับหรือว่าไม่ชอบปรับ แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยบางท่านก็อาจจะอยากปรับหรือว่าจูนในการใช้งานให้เหมาะสมกับหน้างานของท่านนะครับก็คือเรื่องค่าลมในการปรับชนิดปรับนอกก็จะมีตัวปรับนะครับตัวนี้นะครับเวลาเราปรับค่าลมก็จะปรับตัวนี้สำหรับ reg ตัวนี้เนาะแล้วก็ส่วนมาก regulate ปรับนอกก็จะมีตัวปรับ ซึ่งเราปรับข้างนอกได้เลยก็คือเราสามารถหมุนนะครับหมุนอย่างตัวนี้ก็คือเราคลายน็อตตัวเมียออกก่อนนะครับไม่ต้องออกเยอะนะครับตรงกลางของน็อตตัวเมียก็จะมีน็อตตัวหนอนนะครับในเบื้องต้นนะครับที่เราจะปรับนะครับก็คือ ถ้าเราจะให้ค่าลมมันมากขึ้นก็ให้ปรับ ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกับเราปล่อยลมเข้าไปในห้อง regulate ให้มันมากขึ้น ถ้าเราจะปรับให้มันลดลงก็คือ ปรับหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับแต่เวลาปรับไปตามเข็มนาฬิกานะครับให้เรา พูดง่ายๆก็เราขึ้นคอร์สแล้วเราก็ ใส่ออกไปก่อนนะครับใส่ออกไปก่อนคือยิงทิ้งไปก่อนนะครับ เรื่องเกจนะครับจะมี2เกจท่านที่เล่นอยู่ประจำก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมมือใหม่ เห็นเกจอย่างนี้ก็อาจจะงงมันบอกค่าอะไรแล้วก็ อ่านยังไงนะครับ ในส่วนของเกจตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับที่อยู่กับทางด้านติดกับส่วนหัวของวาล์วนะครับก็จะเป็นลมที่ถูกตัดแบ่งมาจาก ถังลมที่เราเติมนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเติม 3,000 นะครับ แรงดัน 3,000 ในปริมาณเนื้อลมตรงนี้นะครับก็ ถ้าเราต้องการเล่นลมค่าลมที่ประมาณสักยกตัวอย่าง 1,500 psi นะครับเราก็ ปรับค่าลม มันก็จะแบ่ง แรงดัน มาในส่วนนี้ แค่ 1,500 psi นะครับลมก็จะถูกแบ่งมาในห้องนี้ เวลาเราใช้งานแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับแรงดันก็จะถูกแบ่งออกไปตามช็อต ที่ใช้งานนั้นๆนะครับที่แรงดัน 1,500 นะครับหรือว่าแรงดัน 1,800 แล้วแต่ที่เราจะปรับนะครับส่วนมากก็จะเล่นที่หลักๆก็จะมี 1,500 psi 1,800 psi หรือว่า 2,000 psi อะไรประมาณนี้หรือว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูการปรับจูนที่หน้างานค่าลมอาจจะไม่แน่นอนในการปรับของเรานะครับ ลมก็จะถูกแบ่งมาในเกจนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับค่าลมว่าเราจะเท่าไหร่ก็ดูที่เกจนี้นะครับ ส่วนเกจนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ติดกับถังลม เติมลมเท่าไหร่ก็อยู่ที่เกจนี้ ในพวก ชนิดนี้นะครับที่เราเล่นเติมลมนะครับ เราเติมอยู่ที่ 3,000 psi นะครับ หรือถ้าเป็นหน่วยของ MPa ก็จะอยู่ที่ 20 MPa นะครับ ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ที่ท่านที่เล่นอยู่เนี่ยทราบแน่นอนนะครับ แต่ว่าท่านที่เพิ่งมีนะครับ หรือว่ายังไม่มีหรือต้องการจะเรียนรู้หรือว่าเรียนรู้ก่อนที่จะไปมีไปเล่นนะครับ ก็ตรงในส่วนนี้ก็เป็นค่าลมของพวก PCP นะครับส่วนมากก็จะเล่นกันอยู่ที่ 3,000 psi นะครับ เลยนิดเลยหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถังรับได้อยู่แล้ว แต่ว่าตามข้อต่อต่างๆ ก็ต้องดูด้วยว่าองค์ประกอบมันรับได้ไหมนะครับ ก็หลักๆเลยง่ายๆ สรุปก็คือเล่นแค่ 3,000 psi นะครับ ส่วนเวลาเติมสังเกตตรงเกจบอกค่าลมก่อนนะครับ ถ้าเราเล่น psi เติมค่าลมเป็น psi แล้วก็ต้องดูที่หน่วยของเกจนะครับ เกจนะครับมันจะบอกชนิดของการอ่านค่าลม ถ้าเป็น psi ก็จะเขียนว่า psi แต่ว่าอันนี้จะเป็นเกจของ MPa ซึ่งค่าลมจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เวลาเราบอกค่าลมคร่าวๆเนี่ยส่วนมากก็จะบอกกันตามบ้านๆก็จะบอกว่า เล่นอยู่ที่ 1,800 psi เติมลมอยู่ที่ 3,000 psi อะไรประมาณนี้ แต่ว่าค่าลมเกจของค่าอ่านค่าลมตัวนี้จะไม่ใช่เป็นหน่วยของ psi นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีตารางเปรียบเทียบนะครับ ก็สามารถเปิดได้ตาม Google เลยนะครับว่าถ้า 3,000 psi จะเท่ากับกี่MPA อะไรประมาณนี้ ตัวอย่างเช่น งานตัวนี้นะครับ เจ้าของต้องการอยู่ที่ 1,700 psi ตัวเกจ ก็ปรับอยู่ที่ 12 MPa นะครับ 10 MPa ก็อยู่ประมาณ 1,400 หน่วยตารางพวกนี้สามารถเปิดได้ใน Google นะครับ 20 MPa ก็อยู่ประมาณ 3,000 psi นะครับ ประมาณนะครับ ไม่ได้ตรงๆตัวนะครับ ก็อยู่ประมาณ 2,900 กว่าอะไรประมาณนี้ อย่าไปเข้าใจผิดนะครับ บางท่านไม่ได้ดูค่าเกจ ยังไม่ชำนาญ หรือว่ายังไม่คุ้นเคย หรือว่ายังไม่ทราบเนี่ย เวลาเติม เห็น 20 MPa แต่ไม่ได้ดูค่าหน่วยนะครับ ไปเติมนึกว่า 2,000 นะครับ ก็ไปเติม 30 MPa ก็คิดว่าเป็น 30 ก็คือ 3,000 ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็อันตรายนะครับ เราอาจจะเข้าใจผิดการอ่านหน่วยของเกจนะครับ ไม่เหมือนกัน แล้วก็ตำแหน่งของมันจะไม่เหมือนกัน ตำแหน่งนี้บอกค่าลม ของการปรับ ตำแหน่งนี้บอกค่าลมในถังที่เราเติมนะครับ เดี๋ยวว่าอ่านตัวนี้เติมลมเข้าทำไมเกจมันค้างไม่ขึ้นสักที ไปเข้าใจว่าเราเติมลมมาแล้วทำไมเกจ2อันไม่ขึ้น คือไม่เหมือนกัน แล้วก็ทำไมเกจตัวนี้ค่าลมยังไม่ตามหรืออะไรประมาณนี้ เป็นการตัดค่าลมนะครับ ถ้าเราเอาที่ 1,500 psi ในการตัดค่าลมมานะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเติมลม 3,000 แล้วเราแบ่ง ค่าแรงดันค่าลมมาที่ 1,500 psi หรือ 1,800 psi เนี่ย เวลาเราใช้งานไปถ้าลมในถังนะครับ มันลงนะครับต่ำกว่า 1,500 psi หรือว่าต่ำกว่า 1,800 หรือว่าต่ำกว่าที่เราปรับไว้นะครับ ก็จะเป็นระบบเข้าสู่ระบบยิงตรง ก็คือลมในถังมีเท่าไหร่ reg มันจะทำงานไม่ได้แล้ว เพราะว่าลมมันต่ำกว่าที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลมที่เราตั้งไว้ ปริมาณลมที่จะจ่ายมาจะต้องมากกว่าที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเราตั้งอยู่ที่ 1,800 psi ในการแบ่งลมค่า regulate มา แต่เราดันเติมลมในถังอยู่ที่ 1,500 psi นะครับ มันก็ไม่มีลมที่จะแบ่งมาให้เราตั้งค่าเกจได้นะครับ เพราะว่าลมไม่พอ 1,800 psi ที่เราจะเอาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเติมลมให้มันมากขึ้นนะครับ ให้มันมากกว่าที่เราจะเล่นนะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นไปเวลาลมมันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต่ำกว่าที่เราตั้งไว้ เกจของ regulate ที่เราปรับมานะครับ มันก็จะลงตามค่าลมนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ 1,500 psi ลมในถังเริ่มลงมาเท่ากับ 1,500 psi ก็จะค้างอยู่ที่ 1,500 psi แต่ถ้าเราเล่นไปอีกลมก็จะลงมา 1,400 1,300 1,200 อะไรประมาณนี้ เกจนี้ก็จะลงตามนะครับ เพราะว่าลมไม่พอจ่ายที่เราตั้งไว้ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ ในการดูอ่านและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับค่า regulate นะครับ จริงๆในส่วนนี้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจหลายท่านนะครับ แล้วก็สอบถามผมมาในเรื่องการทำงานของมันบ้างนะครับ การอ่านค่าลม แล้วก็อ่านค่าเกจผิดอะไรด้วยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบชนิดปรับนอก พอดีทางเจ้าของท่านนี้นะครับเขาก็ พูดง่ายว่าประกอบเองนะครับ แต่ว่าให้ผมมาเซตก่อนนะครับ ว่าจะเอาค่าลมเท่านี้ แล้วก็ให้ผมทำตัวรองแกนวาล์วให้นะครับ ก็จะรองแกนวาล์วไว้ให้ที่ 2 มิลนะครับ การเปิดหน้าวาล์วเวลามันกระแทกมาโดนในส่วนของตัวรองแกนนะครับ ก็จะยุบประมาณที่เราตั้งไว้อยู่ที่ 2 มิลนะครับ ว่ามีตัวนี้ช่วยเบรกหน้าวาล์วให้ด้วย ลมตัวนี้ที่ปล่อยเสถียรแล้วนะครับ ที่ทำงานจ่ายแรงดันไปแต่ละช็อตที่เท่าๆกัน บวกกับที่ยุบตรงนี้เท่าๆกัน ยุบแต่ละครั้งเท่าๆกัน ก็จะเพิ่มความนิ่งนะครับให้กับลูก ในส่วนนี้ที่ของเจ้าของท่านนี้ที่ ได้มานะครับ เขาก็เอาถังลมด้วยเลยพูดง่ายว่าไปถึงก็สามารถ นำไปสวมหรือว่าใส่ประกอบกับชุดเฟรมได้เลยนะครับ ที่เหลือก็อยู่กับที่หน้างานที่จะไปปรับจูนอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีถัง จะไปยังไงนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัว สำหรับรุ่นนี้นะ เฉพาะรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีตัว test ไว้ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว test ลม หรือว่าจะเป็นตัวในการปรับ regulate หรือว่าเราต้องการซ่อมแซมต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากปรับตรงวาล์วคอถังลมนะครับ ในส่วนวาล์วคอถังลมหลายๆท่านคิดว่าน็อตมันหลวม หรือว่ามันยึดกับอะไรกลัวหลุดกลัวอะไรก็ไปขันให้แน่น แต่จริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวในการเปิดปิดวาล์วเปิดปิดวาล์วตรงไหน เปิดปิดทำไมนะครับ ก็ เราเติมลมเข้าไปในถัง ลมจะวิ่งเข้านี่นะครับ วิ่งไปในทำงานในตัวของก้อน regulate แต่ถ้าเราปิดตรงนี้มันเหมือนกับเรา ขันน็อตไปตามเข็มนาฬิกาก็เท่ากับปิดเนาะทวนเข็มก็เปิด ลมไม่สามารถวิ่งผ่านตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเข้าไปในห้องเล็กไม่ได้ หรือว่าลมเข้าไปในห้องเล็กแล้วปิดวาล์ว ก็จะออกมาไม่ได้ในถังไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีลมค้างอยู่ในเล็กนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมปิดตอนนี้ ทั้งๆที่มีลมคาอยู่นะครับ ตอนนี้มีลมอยู่นะครับ ผมเติมลมตอนนี้ในถังไปประมาณ10 MPa กว่าๆนะครับ ถ้าจะเติมให้เต็มดีก็ต้องเติมให้ถึง 20 MPa ก็คือ 3,000 PSI แต่ตัวนี้เป็นหน่วย MPa นะครับ ตัวนี้เป็นหน่วย MPa ต้องอ่านตามตารางเปรียบเทียบค่ามัน หรือว่าท่านไหนที่อ่านค่า MPa บ่อยๆ เข้าใจแล้วก็จะทราบดีนะครับ ถ้าผมปิดตอนนี้ เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ เราต้องคลายลมออกก่อน ยังถอดตรงนี้ ตรงนี้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะมีลมคาอยู่ คลายเกจก็ได้นะครับ เวลาคลายเกจคลายตรงในฝั่งของ regulate นะครับ ลมก็จะออก เหมือนกับเราจะถอดเกจนะครับ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีเสียงลมดังนะครับ ลมก็จะออกมาเรื่อยรอจนกว่าจะหมด แต่ลมในถังจะไม่ออกมานะครับ เพราะว่าเราปิดวาล์วไว้ แต่ถ้าเราไม่ได้ปิดวาล์ว ผมจะ ตรงนี้ออกมา ลมในถังก็จะออกมาหมดเลยนะครับ หรือว่าเราไม่มีถัง แล้วเราปิดตรงนี้ไว้ นะครับ แล้วก็สูบลมเข้าไป สังเกตง่ายๆว่าถ้าเราปิดวาล์วเมื่อไหร่ ลมจะเข้าไปเร็ว หมายความว่าห้องลมมันไม่มีมาจ่ายไปที่ถังแล้วนะครับ เกจจะขึ้นไวนะครับ แล้วเวลาจะใช้งานต่อช็อตเนี่ย มันจะหมดไวมากเลยนะครับ ใช้ไม่ได้ไม่กี่ที นั่นคือการสังเกตว่าเราปิดวาล์วไว้อยู่นะครับ ถ้าเรามีถังเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เปิดวาล์ว เวลาเราได้ตัวงานไปใส่ถังไปแล้ว ก็ให้คลายตรงนี้นะครับ คลายมากไหมก็ ระดับหนึ่งนะครับ แค่ขันไปแล้วให้เกจมันวิ่งก็พอ แล้วก็มีเสียง มันจะมีเสียงลมที่วิ่งผ่านเข้าไป ไม่ต้องคลายทั้งหมด ไม่ต้องคลายสูง ไม่ต้องคลายเยอะนะครับ คลายพอหมุนแค่หมุนออกพอนิดนึงให้รู้ว่ามีลมวิ่งเข้าไปแล้ว ถ้าเราจะซ่อมหรือว่าเราต้องการเติมลมเข้าไป โดยการที่ไม่อยากยุ่งกับตัววาล์วตรงนี้ปิดเปิดอะไร หรือไม่อยากซ่อมแซมเวลามันรั่วนะครับ ก็จะมีตัว test ให้นะครับ เวลาเราใส่ test เข้าไป สูบลมเข้าไป ตั้งค่าลมอะไรเรียบร้อย ดูจุดรั่วแช่น้ำว่ารั่วอะไรยังไงไหมนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาคลายตรงนี้เกจออกก็ได้ เวลาเราทำเช็คเสร็จทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เวลามีลมอยู่ในพวกนี้นะครับ ในส่วนนี้เราจะหมุนส่วนใดออกไม่ได้นะครับ มันจะค่อนข้างยากออกได้ แต่ว่ามันอาจจะ บางจุดนี่คือแน่นเลย อย่างเช่นเกจเนี่ยยังพอคลายได้ แต่ว่ามีลมอยู่นะครับ ถ้าไม่มีลมอยู่มันจะหมุนทุกจุดอ่ะก็หมุนง่ายหน่อย หัววาล์วก็เหมือนกันนะครับ แม้จะเป็นห้องเสริมมานะครับ ห้องเสริมลมเพิ่มห้องลมในของค่า regulate นะครับ ก็ตัวแรกก็จะมีอยู่ข้างในนี้เนาะแต่ตัวนี้เขาเป็นเล็กที่ทำห้องลมเสริมเข้ามา ก็จะมีเนื้อที่ในการเก็บลมเพิ่มแรงดันให้มากขึ้นนะครับก่อนทำการซ่อมแซม หรือว่าปรับแต่งค่าอะไรต่างๆนะครับ ดูข้อมูลดีๆก่อนนะครับ หรือไม่เข้าใจก็สอบถามผู้ที่ช่างหรือว่าทั้งรู้ก่อนที่ท่านได้มาหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ บางจุดถ้าเราไม่รู้เราไปขันไปปรับแต่งไปอะไร อาจจะเกิดความเสียหายได้ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับท่าน หรือว่ารอบข้างได้นะครับ ถ้าเรายังไม่ทราบข้อมูลดีพอจะถอดจุดนั้นจุดนี้ปรับตรงนู้นตรงนี้แก้ไขยังไงอะไรเงี้ยก็ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์เวลามันซึมหรือว่า เราไม่ได้ใช้งานวันสองวันอะไรประมาณนี้หรือว่าครึ่งวันแล้วแต่การรั่วว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนลมออกหมดทำยังไงดี ก่อนอื่นก็ถอดชุดอย่างนี้ออกมาก่อนนะครับ ถ้ามีตัวเทสเล็กก็ถ้าไม่มีลมแล้วก็ใส่เลย แล้วเดี๋ยวเราก็ลองเติมลมเข้าไปดู แล้วก็นำไปแช่น้ำนะครับ หรือว่ามีวิธีของแต่ละท่านบางทีนำฟองสไลด์ฟองอะไรมาก็ดูจุดต่างๆนำไปแช่น้ำดูว่ามันรั่วมาจากจุดไหน เราถึงจะ ซ่อมแซมและเปลี่ยนอะไหล่ในจุดนั้นนะครับ บางท่านรั่ว ก็ยังไม่ทราบว่ารั่วตรงไหนนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้น จะไปแก้ในส่วนนั้นนะมันยังแก้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้จุดมันนะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้จุดนะครับ สมมติว่าเราแช่แล้วมันรั่วตรงขอบโอริงนี้ ขอบตรงเกจตรงนี้เราก็สามารถถอดก็จะมีแหวน โอริงสำหรับชุดเกจของมันอยู่นะครับ ถ้าใครยังอ่านเกจตัวนี้ค่าไม่ถนัดเลยเคยอ่านแต่ PSI ก็สามารถไปซื้อเปลี่ยนได้นะครับส่วนมากเกจพวกปรับนอกจะเป็น M8 ปรับในก็จะเป็น M10 นะครับ สังเกตง่ายๆ ดูตรงไหนก็ดูที่เกลียวมัน แต่บางท่านเห็นเกลียวก็ไม่เคยเห็น M10 มาก็จะไม่รู้ว่า M8 เป็นไงนะครับ M8 จะมีชนิดแบบเล็กๆหน่อยนะ เกลียวมันจะเล็กๆนะครับ แล้วก็ M10 จะมีขอบเกลียวที่ขนาดใหญ่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น O-ring เหมือนกัน O-ring เกือบทุกจุดเวลาฝาเฝอตรงของมันนะครับรั่วมาแช่ดูนะครับ เราค่อยถอดในจุดนั้นมาเปลี่ยนนะครับ มีลม ก็ยังถอดไม่ได้อย่าเพิ่งไปถอดยังไงก็ต้องให้ลมหมดก่อน ไม่ว่าจะตีทิ้งคลายเกจก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันรั่วแล้วลมมันจะค่อยๆออกหมด แล้วก็มาสูบใหม่เพื่อดูนะครับว่ามันรั่วจุดไหนนำไปแช่น้ำนำไปอะไรนะครับ โอเค ข้อมูลก็จะน่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ถังคาร์บอน 0.42 นะครับ ก็ได้เนื้อลมที่เยอะนะครับ แล้วก็ใช้ปริมาณลมที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็ท่านไหนที่สูบมือก็ตามธรรมเนียมนะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย ท่านไหนแข็งแรงก็ออกกำลังกายไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าจะเหนื่อยแน่นอนสำหรับถังใหญ่ขึ้น 0.42 0.50 บางท่านถังเล็กๆก็ยังเหนื่อยนะครับ สูบ ก็บางท่านก็ยังบอกพอได้ แต่ว่าเวลาเราสูบนะครับ ถ้าถังใหญ่หรือว่าในการสูบที่มันเยอะค่อนข้างเนี้ย ถ้าสูบมือนะครับ เติมไปสัก 5 MPa 10 MPa ก็ได้ พักก่อนนะครับ พักสูบด้วยมันร้อนแน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็พักเหนื่อย แล้วก็ คลายตรงตัวปล่อยลมของตัวสูบนะครับออกก่อนแล้วค่อยว่างมาสูบเมื่อไหร่หรือว่าหายเหนื่อยเมื่อไหร่หรือว่าอะไรก็มาสูบใหม่นะครับเป็นการที่พักสูบด้วยถนอมด้วยแล้วก็พักแรงเราด้วยบางท่านจะอัดเต็มเต็มเลยบางทีสูบไม่ไหวนะครับบางท่านไหนที่มีเครื่องก็สบายหน่อยนะครับเวลาไม่ได้เล่นนานๆเก็บลมไว้อยู่ที่แรงดันต่ำๆก็พอนะครับไม่ต้องไปสูงบางท่านก็ผมก็ฟังข้อมูลมาบางทีก็ เก็บไว้อยากเติม 3,000 เก็บไว้เป็นอาทิตย์หรือว่าครึ่งเดือนไม่ค่อยได้ใช้งานท่านผู้ชมที่ใช้งานแล้วแชทเข้ามาคุยกับผมเนี่ยก็ จะเสียหายทางด้าน O-ring ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันมีแรงบีบแรงกดอย่างเช่นตัว quick เนี่ยก็โดนแล้วนะครับพวกตัวเกจพวกตัวขอบ O-ring ตามจุดต่างๆมันโดนแรงดันกดที่สูงมันก็มีค่อนข้างมีเสียรูปเสียทรงแล้วก็รั่วออกมาได้นะครับบางงานผมซ่อมให้ลูกค้าเนี่ย เกือบแทบทุกจุดเลยนะครับ O-ring ไปหมดเลยเก็บไว้ มากน้อยอะไรก็แล้วแต่เสียไงเราก็ซ่อมเพียงแต่ว่าเราพูดถึงจุดนี้หมายถึงว่าเราอาจจะช่วยถนอมมันเพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ท่านไหนที่มีข้อมูลในการซ่อมแซมแล้วก็รู้จุดต่างๆก็ไม่ต้องกลัวก็ซื้อ O-ring ตามจุดต่างๆมาเปลี่ยนได้นะครับแต่ท่านผู้ชมมือใหม่นี่คงงงแล้วก็คงจะแบบกังวลนะครับว่า เป็นอะไรแล้วก็จะซ่อมยังไงนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงมีข้อมูลในส่วนอื่นคลิปอื่นยังไงก็ จะนำมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ